เด็กผีใจหาย เดเคอาเตรียมลาแมนยูหลังไร้ชื่อต่อสัญญาใหม่ โดยผู้รักษาประตูวัย สามสิบสอง ปีจะหมดสัญญาในวันที่ สามสิบ มิถุนายนนี้ โดยช่วงเวลาที่ผ่านมาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพยายามที่จะเจรจาเพื่อขยายสัญญากับนักเตะ แต่สุดท้ายยังไม่สามารถตกลงกันได้ ซึ่งอาจเป็นสัญญาณบ่งบอกว่าเขาอาจจะยุติช่วงเวลา สิบสอง ปีในถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ด อย่างไรก็ตามแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเผยแถลงการณ์สั้นๆเกี่ยวกับสาเหตุที่ไม่มีชื่อของเดวิด เดเคอา เนื่องจากสโมสรกำลังพูดคุยเรื่องการต่อสัญญาฉบับใหม่อยู่ การพูดคุยเรื่องสัญญายังคงเปิดกว้างกับดาวิด เดเคอา เกี่ยวกับเรื่องการขยายสัญญาฉบับใหม่ที่อาจจะเกิดขึ้นได้ ขณะที่แหล่งข่าวที่น่าเชื่อถือได้เปิดเผยกับเดอะมิเรอร์สื่อชื่อดังของประเทศอังกฤษว่า เดเคอา ไม่พอใจที่จะลดค่าเหนื่อยจากที่ได้รับอยู่ในปัจจุบันจำนวน สามแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน ปอนด์ต่อสัปดาห์ จากประเด็นนี้ทำให้ทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพร้อมที่จะปล่อยตัวเขาออกไปแบบฟรีเอเจนต์